สำหรับใครที่มีเครื่อง Nintendo Switch แล้วมี Joy Con หลาย ๆ ตัว เอาไว้เล่นกับครอบครัวหรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์ เวลาเพื่อน ๆ มาบ้าน ก็น่าจะเคยประสบปัญหา Joy Con แบตหมดให้เสียอารมณ์กันมาบ้างนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็ต้องมาเสียบชาร์จกับตัวเครื่อง ซึ่งได้ทีละ สอง จอย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปถ้าคุณมีอุปกรณ์ตัวนี้ HyperX ChargePlay Quad ทู กับสโลแกน Charge Play Repeat เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างและน่าใช้แค่ไหน สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Console Gamer Station สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel สำหรับ HyperX ChargePlay Quad ทู อธิบายง่ายๆ มันก็คือแท่นชาร์จ Joy Con เสริมนั่นเอง แต่สังเกตไหมครับว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ สอง แล้ว ก็น่าจะมีอะไรที่ถูกปรับปรุงเพิ่มเติมหรือว่าอัปเกรดขึ้นมาจากเวอร์ชันแรก และก่อนที่จะไป Unbox ดูภายในกล่องก็คงต้องขอขอบคุณทาง HyperX ด้วยนะครับ ที่ส่งสินค้ามาให้กับทาง Channel ได้รีวิว งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในแพ็กเกจของ HyperX ChargePlay Quad ทู ตัวนี้ว่ามีอะไรให้มาบ้าง
เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกล่องกันก่อนนี่นะครับ HyperX ChargePlay Quad ทู นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ต่อยอดมาจากตัวแรกนะครับ นี่เขาบอกว่า Charge Play Repeat แล้วก็มีรูปตัวอุปกรณ์นะ ชาร์จ Joy-Con ได้ สี่ ตัว นี่มีเรื่องของ Fast Charge Time การชาร์จได้ สี่ จอยพร้อมกัน แล้วก็เรื่องของน้ำหนักนะเขาบอกว่ามันทำให้มั่นคงแน่นอนนะก็ใช้ได้กับ Nintendo Switch นะครับ ส่วนด้านข้างเขาก็มีพวกฟีเจอร์เช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกัน อันแรกอันนี้ก็เป็นคู่มือ Overview มีบอกว่าตำแหน่งไหนคืออะไรบ้าง นี่มีภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Product Notice อ่าแล้วก็มาถึงตัวอุปกรณ์แล้วนะครับ นี่ก่อนจะไปดูตัวอุปกรณ์นะเขามีสาย ยู เอส บี มาให้นะครับ เป็น Type C to ยู เอส บี ธรรมดานะครับ Type A ปกติ ก็เป็นสายยางๆนะครับ แต่ว่ามีโลโก้ HyperX อยู่ตรงนี้ด้วย คราวนี้ตัวอุปกรณ์นะครับ โอ้ ต้องบอกว่าเก๋ไก๋ดีน้ำหนักดีมากเลยนะครับ หนักเลยอะให้รู้สึกมั่นคง แล้วก็สีเนี่ย โอ้ นี่อารมณ์เหมือนโปเกบอลเลยนะครับ สีแดงสลับขาว อ่า เดี๋ยวมาเปิดตรงนี้ดูนิดนึง ด้านบนนะครับ เป็นพลาสติกด้านๆ แล้วก็มีตัดขอบตรงนี้เป็นเงาเงานิดนึง ส่วนช่องชาร์จตรงนี้นะครับ เสียบไปก็มันจะรู้สึกแน่นระดับหนึ่งเลยนะ เสียบไปปุ๊บ ตัวจอยมันจะเหมือนค้นหาละ มันรู้ว่าเสียบอะไรเข้าไปอยู่ ก็แน่นเลยเนี่ย เสียบเข้าไปก็แน่นเลยแต่ต้องออกแรงนิดนึง ด้านหน้านะครับมีโลโก้ HyperX อยู่นะฝั่งสีขาว ส่วนข้างหลังนี่ตรงนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C มาช่องนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเหมือนยางกันลื่นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกด้านๆธรรมดา แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ HyperX แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นไฟขึ้นเวลาชาร์จแต่ละอันนะครับ ก็เดี๋ยวไปทดลองใช้งานดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องของ HyperX ChargePlay Quad ทู เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวกัน
สิ่งแรกที่สะดุดตาที่สุดก็น่าจะเป็นการออกแบบของตัวอุปกรณ์ ที่นอกจากจะเปลี่ยนสีจากรุ่นแรกไปเยอะแล้ว รูปทรงแบบนี้ สีแดงสลับขาวแบบนี้ มันคือ Poké Ball ผ่าครึ่งชัดๆเลยทำให้ได้ feel ของอุปกรณ์เสริมจากเครื่อง Nintendo Switch สุดๆ ส่วนวัสดุก็เป็นพลาสติกด้านๆ สลับกับเส้นสายสีดำเงา ที่ถือว่าดูดีและงานประกอบเองก็ทำออกมาได้แน่นหนาดีทีเดียว ซึ่งโดยรวมแล้วเอามาตั้งโชว์คู่กับ Nintendo Switch สวยๆ ก็ได้อยู่ อีกส่วนที่ทำออกมาได้ดีคือน้ำหนักของอุปกรณ์ที่ถือว่ากำลังดี และข้างใต้ยังมีส่วนที่เป็นยางกันลื่นทำให้รู้สึกหนักแน่นเวลาใช้งาน และ Quad ทู ตัวนี้ยังเปลี่ยนพอร์ตมาเป็นแบบ Type C แล้วด้วย ส่วนสายก็จะเป็นสายพลาสติกงานกลางๆนะครับ แม้ว่าฟังก์ชันหลักๆของ ChargePlay Quad ทู ตัวนี้จะคล้ายๆกับ Quad ตัวแรก ก็คือใช้ชาร์จ Joy-Con ของ Nintendo Switch ได้พร้อมกัน สี่ ตัว แต่ก็มีฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้ามาให้กับรุ่นนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี บอกสถานะการชาร์จ แยกของจอยแต่ละตัว และมีระบบ Quick Charge ที่ชาร์จเต็มได้ภายใน สามจุดห้า ชั่วโมง ส่วนการเสียบและถอด Joy-Con กับแท่นชาร์จนั้น ต้องบอกว่าออกแบบมาได้แน่นหนามากๆ แบบว่าแน่นเกินไป คือตอนเสียบลงไปชาร์จ ยังกดลงได้ไม่ยาก แต่ถ้าจะถอดออกมาเนี่ย ต้องเอาอีกมือกดแท่นชาร์จเอาไว้ ไม่งั้นมันจะลอยตาม Joy-Con ขึ้นมาเลย ที่ส่วนตัวอยากให้มันหลวมๆกว่านี้หน่อย น่าจะหยิบออกมาใช้งานได้สะดวกกว่า ก็ถือเป็น accessory อีกหนึ่งตัวของชาว Switch ที่นอกจากจะเอามาใช้งานแล้ว ยังเอามาตั้งโชว์คู่กับ Switch เก๋ๆได้อีก ใครสายปาร์ตี้ก็น่าจะมีติดบ้านเอาไว้ Charge Play Repeat กันนะครับ ส่วนราคาก็ถือว่าเปิดมาได้กำลังดีอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแน่นอนว่ามาพร้อมการรับประกัน สอง ปีจากทาง HyperX ส่วนใครที่อยากจะเช็คราคาหรือว่าโปรโมชั่นอัปเดตล่าสุด ก็คลิกลิงก์ใน description ได้เลย สุดท้ายก็อยู่ที่คุณนะครับ ว่าจะใช้หรือเปล่า คิดเห็นอย่างไรกับ HyperX ChargePlay Quad ทู ตัวนี้ พูดคุยได้ในคอมเมนต์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ